Good morning ครับ ทะเลพังงาจ้า ว้าว อันนี้เดี๋ยวขับรถเที่ยวดูแหล่งท่องเที่ยวที่พังงาครับ เดินทางครับเดินทาง ว้าว ไปจุดชมวิว จังหวัดพังงา มีค่าบริการครับขึ้นไปจุดชมวิวเสม็ดนางชี ท่านละ 90 บาทครับ ขอบคุณมากค่ะ รอรถแป๊บเดียวค่ะ นั่นเด้เสม็ดนางชีดิ ข้างบนสวยไหมพี่ อุ้ยเสียงหวานเจี๊ยบเลย อุ้ยไม่มีปัญหาเลย มาเลยจ้ะพี่รออยู่พี่ ไปเดินทางครับนี่ มันต้องรถแบบนี้ถึงจะขึ้นไปได้นี่ไปเสม็ดนางชี โอวิวจ้า <laughs> จุดชมวิวเสม็ดนางชี โอ้โหมันเป็นเช่นนี้เอง ต้องมาครับต้องมา กรีด แค่ได้มาจุดชมวิวนี่ผมก็ว่าคุ้มนะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ประสบการณ์ดีๆก็ลงไปเลยนั่งเรือหางยาวเลย นู่นน่ะท่าเรือเห็นน้อยๆอยู่นั่นน่ะ โหดูดิดูเกาะ โหยทิวเขาน้อยใหญ่เรียงรายกันไป โอบล้อมด้วย ทะเล โอ้ย นั่นไงนั่งเรือแบบนั้นไง จิ๋วๆนั่นน่ะ โอ้ว้าว ขับรถต่างจังหวัดนี่มันสบายสบายถนนโล่งๆ ดูสองข้างทางไปครับต้นไม้ภูเขา ติ๊กตอกติ๊กตอกสนามกอล์ฟกระทะทองค่ะ เฮ้ย <laughs> เขินเลย เขาว่าสนามกอล์ฟกระทะทองเนี่ยเป็นเหมืองดีบุกเก่านะครับ ก็เลยอยู่ในหุบเขา แล้วก็มีภูเขาโอบล้อมรอบไปเหมือนอยู่ในแอ่งกระทะ ก็เลยตั้งชื่อว่ากระทะทอง นะครับผม ดื่มกาแฟกันก่อนค่ะ เป็นไปอย่างตั้งใจเลยครับผมเดินทางจากกรุงเทพมาทำธุระที่พังงา วางแผนว่าจะมาเล่นกอล์ฟที่พังงา ก็ต้องที่นี่ครับ สนามกอล์ฟกระทะทอง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่ต้องการจะมีความสุขกับกีฬาสุดโปรดของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสนามไดรฟ์ แล้วก็ยังมีสนามกอล์ฟมาตรฐาน 18 หลุม ที่ไว้ต้อนรับสำหรับนักกอล์ฟที่ต้องการใกล้ชิดกับธรรมชาติขนาดนี้ที่กระทะทอง นักกอล์ฟท่านใดลืมอุปกรณ์เสื้อผ้าอาภรณ์อะไรหลายแหล่ มา รับบริการที่ pro shop ได้ครับ มีให้เลือกชุดสวยๆน่ารักเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ได้เอาถุงกอล์ฟมาเช่าได้ครับ 18 หลุม 1,500 บาท หรือว่าจะเล่น 9 หลุมก็ 1,000 บาทสำหรับอุปกรณ์กอล์ฟที่มีไว้ให้บริการค่ะ กระทะทอง love love นี่เป็นครั้งแรกของการได้มาเล่นกอล์ฟที่สนามกอล์ฟกระทะทองพังงานะครับอันเนื่องมาจากมีธุระแล้วเราก็วางแผนของเราว่าในการมาทำธุระนั้นเราจะแวะที่ไหนได้บ้าง โดยเฉพาะแวะเล่นกอล์ฟนะครับ และที่นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ไม่เคยมา นี่เป็นครั้งแรก เวลาจะทำอะไรก็ต้องสอบถามแคดดี้นะครับ เพราะเขามีประสบการณ์ในการที่จะเดินเล่นอยู่ที่สนามกอล์ฟแห่งนี้มานาน แน่นอนมากกว่าเราแน่นอนครับ ก็เลยเชื่อนะครับ ว่าหลุมนี้ในแท่นทีสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นแท่นทีที่ไกล ไกลสุดยังครับ ยังมีดำอีกนะฮะครับแต่วันนี้ดำไม่เปิด นะครับ น้ำเงินเนี่ยพา4หลุมแรกเลยนะครับ อยู่ที่ระยะ 470 หลา เป็น dogleg ขวาครับ อ้อมต้นนี้ไปครับผม นะครับแคดดี้บอกว่าให้ตีวางระยะอยู่ประมาณ 270 หลา คือบ่อทรายนั่นนะครับผมไปเชื่อแคดดี้ครับผม โอ้ยคัดไปเลยอ่ะ ไม่ถึงอ่ะ เอ๊ ไม่เป็นไร สนามใหม่ๆเพิ่งเคยเล่น อย่างที่ได้ข้อมูลมานะครับว่าสนามกอล์ฟกระทะทองเนี่ยจะโอบล้อมไปด้วยทิวเขาครับผมรอบสนามเลย นะครับ ปัญหาเรื่องลมเลยไม่ต้องกังวลเท่าไหร่ครับเพราะว่าภูเขาเอาไปกินซะแล้ว แต่ก็ไม่ได้อบอ้าวอะไรเกินไปครับมีร่มเงาจากต้นไม้ไว้เรา แอบแดด ฮะ จะแดดไปไหน <laughs> กระทะทอง เฮ้ค่ะ <laughs> กระทะทอง ก็อยากให้ท่านนักกอล์ฟได้มีประสบการณ์นะครับถ้าได้มาที่พังงา ก็หาโอกาสหาเวลามาเล่นกอล์ฟกันที่สนามกอล์ฟกระทะทองแห่งนี้ ราคาวันธรรมดา 1,700 บาทเสาร์อาทิตย์ก็ 1,700 บาทรวมทุกอย่างครับผมแล้วก็วัน Sport Day วันจันทร์และวันพุธ 1,600 บาทราคานี้รวมกรีนฟรีรถกอล์ฟแคดดี้ยาวไปจนถึง สิ้นเดือนตุลาคมนี้กระทะทอง เข้าธงเลยเนี่ยขวาธงนิดนึง ระดับธงขวาธงขวาธงขวาธง กระทะทองพา3หลุม8ผ่านไป9หลุมแรกครับผม ได้พักซุ้มน้ำนี่หน่อยแล้วก็เพลิดเพลินกับทัศนียภาพของสนามกอล์ฟกระทะทอง และจุดนี้ก็คือหลุมที่10ของสนามกอล์ฟกระทะทองเป็นหลุมพา3ครับแล้วก็เป็น เหมือน island green ครับ โอ้โหเฮ้ย กูจะซูมไม่ถึง ไกลมากอะระยะตรงนี้เขาบอกว่าอยู่ที่ 201 หลา จะไหวไหมเนี่ย หลุม 10 กระทะทองยังไม่ใช่ signature hole นะครับ signature hole อยู่ที่หลุม 17 พาร์ 3แต่เป็นตีขึ้น โอเค ผ่านไปให้ได้หลุมนี้ครับ สวยทีเดียว Island Green หลุม 10 พาร์ 3กระทะทอง โอ้ยแป๊กอีกแล้วว่ะ ไป ไป ไม่ไหวอะไป drop เถอะ ไม่เอาพอแล้ว ถ้าเล่นทีขาวก็จะง่ายขึ้นหน่อยครับ 165 หลา บอกตรงว่า ถอดใจค่ะ เก็บลูกไว้ตี หลุมอื่นดีกว่า เล่นมาจนถึง 3 หลุมสุดท้ายแล้วครับ Love Zone แล้วครับ โอ้พระเจ้า นี่แท่นทีนี่ตีไปนู่น นู่นผ่านยอดไม้ไปเลย นะครับ 299 หลา หรือว่าจะตีวางประมาณสัก 200 หลาก็ได้ นี่คือหมดแรงนะเนี่ย ฮ่าฮ่า โอเคครับเค่ะ นี่คือหมดแรงอ่ะ จริงหลุม 16 นี่นะ ตีวางนะเหล็ก 5 สัก 200 หลา 180 หลาเนี่ย แล้วก็เหลืออีกต่ำ100เล่นสบายๆ ปลอดภัยค่ะ ขึ้นไป ขึ้นไป สั้นอีกแล้ว พาเฉยค่ะ พาค่ะ โดนธงถือว่าลงนะครับ แล้วก็มาถึงหลุม signature hole ของสนามกอล์ฟกระทะทองจังหวัดพังงาครับ นู่น เห็นไหมอยู่ด้านบนนู่น นู่น ธงอยู่ข้างบนครับ ระยะ 137 หลานะฮะ แต่ไม่รวมความต่างระดับ ของ tee off กับ กรีนที่เขายกไว้ด้านบนนู้นนะฮะ มาตามลมด้วย 152 หลา signature hole หลุมที่ 17 กระทะทองพังงา เข้า เข้าไป เข้าเฉย เย้ หลุมที่ 18 แล้วครับ ความยากอีกหนึ่งอย่างคือความแคบนะครับ ของการออกแบบสนามนี้ไว้ แล้วก็ระยะที่ไม่ใช่หมูเลยนะ ตีข้ามน้ำเนี่ยในแท่นทีสีขาวเนี่ยนะครับ ก็ต้องตีให้ได้ 230 ขึ้นไป ไอ้ระยะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ แต่ทิศทางปิ้นไม่ได้นะครับ ขวาแหกไป ถ้าแหกสุดๆก็ข้ามไปแฟร์เวย์หลุม 9 เลยนะครับ ถ้าไม่ข้ามไปก็ไปอยู่นู่นนะครับ ตามซอกตามเนินอะไรต่างๆ แต่ถ้ารวบซ้ายไปก็ไม่มีปัญหาครับ น้ำไปเลยไม่ต้องสืบนะครับ สนุกครับกับหลุมนี้หลุมที่ 18 พา 4 กระทะทองพังงาครับ เข้ามา เข้ามาที่รัก เข้ามาแล้ว เข้ามา อุ้ย อยู่ในร่องน้ำขวาครับ โอ้ยากแท้ ยอม โอเค จบกันไปหลุม 18 ขึ้นไปพักก่อนครับชอบตรงความที่มีมุมแบบเห็นสนามกอล์ฟอะไรเงี้ย ออกมาชื่นชมกับบรรยากาศของสนามกอล์ฟยามเย็นยามเช้า ในจุดนี้ โอ้โห สุดยอด สุดยอดค่ะ โอ้โห ขอชมบารมีให้ท่านนี้ครับ นี่เตียงนอนขนาดไร่กว่า พร้อมกับมอง โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
ข้างนอกจะเป็นอ่างจากุซซี่
โอ้โห ข้างนอกมีอ่างยากุซ่าด้วยครับผม จากุซี่ นี่ นอนอาบน้ำแล้วก็ดูวิวทิวทัศน์ของหลุมต่างๆของสนามกอล์ฟกระทะทอง หลุม signature hole ด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ signature hole นี่หลุม 10 นี่นะเนี่ยพังพินาศหลุมนี้ แล้วก็หลุม 18 แล้วก็หลุม 9 สนุกมากเลยพรุ่งนี้ล้างตาอีกทีแต่วันนี้เดี๋ยวสัก6 โมงนะครับ เดี๋ยวไปทานข้าว
ได้ครับผมเดี๋ยวผมไว้ให้
ได้ครับ เขาบอกเมนูเนี่ยเขาบอกว่านานาชาติมากแต่ชาติไหน เดี๋ยวได้ชมกันครับเพลิดเพลินบรรยากาศก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องแก้ไขโอ้โห แอร์เย็นฉ่ำบรรยากาศดีมาก มีอาหารอะไรให้ทานบ้าง เดี๋ยวลองดูค่ะ วันนี้เลือกเมนูเป็นแบบทานเล่นๆอะไรไปก่อน อันนี้เขาบอกว่าเป็นออเดิร์ฟครับผมสำหรับปอเปี๊ยะผักทอด เป็นแป้งห่อผักและทอด ไก่ทอดมีความจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดในแป้งกรอบที่เขาเอามาชุบทอด เข้าท่า อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับ เพราะความอยากทานผักบ้างนะครับ นี่ซีซ่าสลัด จากคลับเฮาส์กระทะทอง ต้องอย่างนี้นี่ เส้นกอล์ฟเหนื่อยๆมานี่ อาหารต้องดีต้องถึง happy อ่ะ ยำไก่ย่างค่ะ วางแผนดีๆครับนักกอล์ฟการใช้ชีวิตในการเดินทางมีธุระไปที่ไหน ลองสำรวจเส้นทางของคุณดูแล้วก็หาเวลาว่างๆนะครับว่า จะมีโอกาสใช้เวลาในการดีดตัวออกไปเล่นกอล์ฟที่ไหนได้บ้าง ในการที่เราได้มีโอกาสได้เดินทางแล้ว อย่างผมครั้งนี้แบบว่าวางแผนมาแบบ พอดีเป๊ะเลยครับ happy สุดๆ ขอบคุณมากๆสำหรับสนามกอล์ฟกระทะทองพังงานะฮะที่ให้โอกาสผมได้มา เล่นกอล์ฟที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ แล้วก็ยังได้นอนพักที่ห้องสุดหรูของที่สนามกอล์ฟแห่งนี้ที่มีด้วย รวมถึงเมนูอาหารหลากหลายที่ ให้ผมได้ดื่มด่ำในค่ำคืนนี้ ขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณมากๆสำหรับสนามกอล์ฟกระทะทองที่ให้โอกาสนะครับหวังว่ามีโอกาสต่อไปจะได้มาเยี่ยมเยียนอีกนะครับ ท่านนักกอล์ฟก็มีโอกาสก็มาเยี่ยมเยียนสนามกอล์ฟกระทะทองได้นะครับ มาสัมผัสด้วยตาของตัวเองมาเล่น ให้สัมผัสถึงบรรยากาศด้วยตัวเองนะฮะจะรู้เลยว่ามันมีความสุขขนาดไหนสำหรับสนามกอล์ฟที่โอบล้อมไปด้วยทิวเขาขนาดนี้ ขอให้มีความสุขกับการเล่นกอล์ฟครับ กระทะทอง